เล่นน้ำในสระอย่างปลอดภัย
หนึ่งสองสามสี่ หนึ่งสองสามสี่
พ่อครับวันนี้จะได้ว่ายไหมครับเนี่ย
เฮ้ยเราลงสระไม่ได้เลยเหรอครับ
ยังไม่ได้สิ่งสำคัญคืออบอุ่นร่างกายก่อนพร้อมนะ อับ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 
ทำอะไรอะครับ
ก็กบว่ายน้ำเก่งใช่ไหมล่ะอับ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 
อับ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 
อับอับ
อับเฮ้ยน้ำเย็นสบายจัง
หลบไป
โอ้ย จอนนี่หยุดนะโอ้ยโอ้ยโอ้ยเฮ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 ้ย
ปีเตอร์
ฮะ
นี่นายว่ายน้ำไม่เป็นใช่ไหม
แล้วจะมายุ่งทำไมอะ ฮะ
ปีเตอร์ไม่ใช่เรื่องใหญ่เธอเรียนได้นะ อยู่กับฉันไอ้หนูรับรองว่ายได้ในพริบตา
จริงเหรอครับ
เริ่มด้วยหายใจเข้า แล้วกลั้นหายใจไว้และหายใจออกสูดหายใจลึกๆลองดูสิ
ฮะ
นี่
โถ่ไอ้จอนนี่
ถูกต้องแล้วเหยียดขาตรงๆไว้
เออเออเออ
โอ้โหว่ายเองได้แล้วนี่นา
ฮะโอ๊ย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 อย่าปล่อยให้ผมว่ายเองสิ
ปีเตอร์เอาเลย
สู้ ต้องทำได้
ฮะ เฮ้ย
นั่นแหละเตะต่อไปเรื่อยๆใกล้จะถึงแล้ว
เฮ้ย ถึงแล้วสำเร็จแล้วฉันว่ายน้ำได้แล้วจริง
ๆนายทำได้ดีมากปีเตอร์
จอนนี่ข้ามไปว่ายฝั่งโน้นกันเถอะ
ได้เลย
เดี๋ยวก่อนตอนนี้อย่าเพิ่งไปว่ายฝั่งน้ำลึกเลย
แหมตราบใดที่ผมมีโฟมนี่ก็สบายมากเลยฮะ
ถึงเวลาพักของผมทุกคนเชิญขึ้นจากสระก่อนนะครับเออถ้างั้นถึงเวลาทานของว่างกันแล้ว
ว้าวไปกินกันเลย สิ่งที่ต้องทำคือโยนลงไปแบบนี้ มันจะพองลมทันทีแค่นี้ก็พร้อมช่วยเหลือคนในสระที่ต้องการความช่วยเหลือ
ขอบคุณนะแอมเบอร์ช่วยได้มากเลยล่ะ
เก็บไว้ตรงนี้เผื่อต้องใช้งาน
ดีมากเลย
พร้อมครับ
ไปแล้ว
เออดีเยี่ยมมากโอ้โอ้โอ้
เกิดอะไรขึ้น
ตายแล้วเป็นอะไรหรือเปล่าครับ
เออ
โอ้ ฉันต้องเข้าห้องน้ำด่วนเล่นกันไปก่อนนะ
โอ้ยไม่กล้าพาพ่อไปไหนแล้ว
ฮึบ อ่า
โอ้โอ้
โอ้
โอ้ ทำไมต้องฟาดซะแรงขนาดนั้นด้วย
รอก่อนฉันไปเก็บเองฮะฮะฮะอืม เออ โอ้ยอีกนิดเดียวเท่านั้น โอ้ยโอ้ยโถ่
เก่งมากปีเตอร์ทีนี้จะเอาไงต่อล่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวฉันกระโดดไปเก็บเองก็ได้
อะไรนะไม่ได้นะนี่มันเป็นฝั่งน้ำลึก
ฉันลงไปแค่แป๊บเดียวเองเดี๋ยวก็กลับมาแล้วฮะ
ฮะเดี๋ยวปีเตอร์
เฮ้ยฮะ เก็บได้แล้วจอนนี่เตรียมตัวรับลูกได้เลยเออ จอนนี่ช่วยฉันด้วย
ปีเตอร์ฮะใครก็ได้ช่วยด้วยเพื่อนผมกำลังจมน้ำฮะ ทางนี้ครับช่วยด้วยครับปีเตอร์ จ้า
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย ฉันรอดตายแล้ว
ปีเตอร์เธอโอเคใช่ไหม
ครับตอนนี้ดีขึ้นแล้ว
ปีเตอร์เธอโชคดีมากรู้ไหม
ผมขอโทษแอมเบอร์
ฉันไม่ควรปล่อยเด็กๆตามลำพังเลย
ปีเตอร์จอนนี่ ฉันจะทบทวนกฎของสระว่ายน้ำให้ฟัง ทุกครั้งที่ลงเล่นน้ำพวกเธอควรใช้อุปกรณ์นิรภัยเช่นเสื้อชูชีพหรือห่วงยาง อย่าว่ายน้ำในน้ำลึกด้วยตัวเอง อบอุ่นร่างกายเล็กน้อยก่อนว่ายน้ำเพื่อเลี่ยงการเป็นตะคริว ถ้ากระโดดลงไปในน้ำเย็นเร็วเกินไปหัวใจอาจมีปัญหาได้ ทำให้ร่างกายชินกับน้ำและใช้เท้าลงสระก่อน อย่าวิ่งบนลานสระว่ายน้ำเพราะพื้นมักจะเปียกและลื่นตลอดก่อนกระโดดลงน้ำตรวจดูว่ามีคนอยู่หรือไม่ อย่ากระโดดลงน้ำทันทีหลังทานอาหารรอให้ร่างกายได้ย่อยสักพัก คิดว่าทำได้ไหม
แน่นอนแอมเบอร์
และต่อจากนี้ฉันจะไม่ให้คลาดสายตาอีก
ครับ
ปลอดภัยขึ้นเยอะ
เราไม่ใช่เด็กน้อยนะครับ
โอ้ พ่อครับ ใช้ความระมัดระวังบนชานชาลารถไฟ ดีใจจังเลยเราจะได้ไปทะเลกันแล้ว
แม่ครับขับเร็วกว่านี้แม่ขับช้าเกิน
ยังเหลือเวลาอีกตั้งเยอะกว่ารถไฟจะออก
ทะเลทะเล
อยากไปทะเลใช่ไหม
ฮะ รถไฟออกไปแล้วเหรอ
เออเพิ่งออกไปเมื่อกี้นี้เลยขบวนต่อไปรออีกสี่สิบนาที
อีกตั้งเกือบชั่วโมงเลยนะโอ้ยไม่นะ
ทะเลสวยจังวันนี้ หืม ที่รัก อะไรนะยังอยู่ที่นั่นเหรอ
ใช่เราตกรถไฟน่ะแต่จะขึ้นขบวนถัดไป หืม ฮะ เออฮะ ปีเตอร์ ลูกยืนเลยเส้นปลอดภัยถอยออกไปมันอันตรายมากนะ
แล้วครับ แม่ครับอีกนานแค่ไหนกว่ารถไฟจะมา
น่าจะสิบนาทีมั้ง
โธ่ แม่ครับใกล้มาหรือยัง
ปีเตอร์ลูกเพิ่งจะถามไปเองนะ
เฮ้ย โอ้ย ใกล้มาหรือยังครับใกล้หรือยัง
ปีเตอร์
รถไฟกำลังจะเข้าสถานี
เย้มาแล้วมาแล้ว เอาละไปกันเลย
ปีเตอร์อย่าวิ่งบนชานชาลา
ไม่ต้องห่วงครับแม่โอ้ย
ปีเตอร์
เท้าผมติดในนี้แม่ครับ
เขาถึงได้ห้ามวิ่งไงล่ะ
ทุกอย่างโอเคไหมครับ
อ๋อผมโอเคครับ
ดูท่าทางจะรีบกันมากเลยใช่ไหม
พวกเรากำลังจะไปทะเลกันครับ
เราจะไปว่ายน้ำและเล่นทรายกันค่ะ
โอ้รถไฟไปทะเลอยู่อีกฝั่งหนึ่งนะ
อะไรนะ ฮะ
โอ้ไม่นะ ฮะฮะเฮ้ย เฮ้ยวันนี้ไปไม่ถึงทะเลแน่เลย
ผู้โดยสารโปรดทราบ รถไฟไปหาดบรูมส์ทั้งหมดล่าช้าเนื่องจากหินถล่ม
โอ้ยไม่นะ สงสัยได้อยู่ที่นี่ทั้งวันแน่เลย
และเราจะรีบแก้ไขปัญหา
ครบหมดทุกก้อนแล้ว ฮะ แอมเบอร์ย้ายก้อนหินออกหมดแล้วนะ
รับทราบโบลิงั้นฉันจะรีบไปที่สถานีรถไฟ
ได้เลยดีเหมือนกัน นายไปได้แล้วล่ะเยี่ยมขอบใจมากนะทั้งสองคนรถไฟสายบลูมกลับมาใช้งานได้แล้วโชคดีนะทรีโน่
รถไฟกำลังจะเข้าสถานี กรุณายืนอยู่ในเส้นปลอดภัย
สนุกมากเลยผมมีความสุขมากที่ได้ไปทะเล
แม่ก็ด้วยจ้ะไว้เรากลับไปอีกนะ
ดีครับ
เออแม่คะหนูอยากไปห้องน้ำ
อ๋อได้จ้ะงั้นไปกับแม่นะปีเตอร์ดูแลของด้วยนะครับ
อ๋อ
ผู้โดยสารโปรดทราบรถไฟไปหาดบูมส์กำลังจะเข้าสถานี
มาแล้วเหรอมาเร็วกว่าที่เราคิดไว้แม่ครับรถไฟจะมาแล้วเร็วเข้า เฮ้ยจะทำยังไงดีฮะฮะโห เดี๋ยวผมจัดการเรื่องกระเป๋าเอง ฮะฮะตกรถไฟไม่ได้นะฮะเฮ้ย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  ฮะกระเป๋าโอ้ว้าย โอ้ยโอ้ย ฮะ เฮ้ยเฮ้ย
ทรีโน่กำลังจะจอดที่สถานีแล้ว นั่นอะไรน่ะ เด็กนี่นะ ออกไปเร็วๆลุกออกไปเดี๋ยวนี้
ฮะ ปีเตอร์ระวังนะ
อ้า
ได้แล้ว
เอ้ย
ไม่เป็นไรใช่ไหม
เกือบไปแล้วนะลูกปีเตอร์
ผมขอโทษครับผมแค่จะลงไปเอากระเป๋า
ปีเตอร์เธอต้องระวังเป็นพิเศษบนชานชาลารถไฟ เธอไม่ควรวิ่งและเล่นบนชานชาลาเพราะมันหล่นลงไปที่รางรถไฟได้ง่ายมากยืนหลังเส้นปลอดภัยเสมอในขณะที่รอรถไฟ อย่าผลักหรือดันผู้โดยสารที่อยู่ข้างหน้าไม่งั้นอาจตกลงไปในช่องว่างได้ ขึ้นรถไฟอย่างเป็นระเบียบแม้ว่าจะรีบแค่ไหนก็ตาม ถ้าทำสิ่งของหล่นบนรางรถไฟอย่าพยายามเก็บคืนด้วยตัวเอง ให้ขอความช่วยเหลือจากพนักงานสถานีแทน เข้าใจใช่ไหม
ครับขอบคุณมากแอมเบอร์
ได้เวลาแล้วพร้อมกันหรือยัง
พร้อมครับ
จะได้ไปทะเลแล้ว
เอาล่ะได้เวลาไปสักที
ออกเดินทางได้แล้ว
เจอคลื่นความร้อน
สปูกี้เก่งมาก
ขอบใจน่ารักที่สุดสเตซี่
โอ้เดี๋ยวมีอีกเรื่องนะอย่าเพิ่งไปฉันมีเซอร์ไพรส์เล็กๆให้เธอ
เซอร์ไพรส์อะไรเหรอ
ทุกครั้งที่เธอช่วยเพื่อนที่ต้องการความช่วยเหลือฉันจะให้สติกเกอร์หนึ่งดวงพอครบห้าดวงฉันจะเปลี่ยนยางของเธอให้เป็นสีรุ้งอย่างที่ชอบ
ยางสีรุ้งเหรอยาฮูเยี่ยมไปเลย <laughs> งั้นฉันจะไม่เสียเวลาแล้วนะเราเจอกัน
แล้วเจอกันจ้ะ
อรุณสวัสดิ์บรูมสทาวน์วันนี้จะเป็นวันที่ร้อนจัดแดดแรงจ้าอีกหนึ่งวันขอให้ทุกคนอย่าอยู่นอกบ้านนานและอยู่แต่ในบ้านอย่างปลอดภัย
<laughs> เดี๋ยวฉันก็จะได้สติกเกอร์ครบแล้วตามด้วยยางรถใหม่
ใครก็ได้ช่วยทีฉันติดลม
<laughs> โอ้นั่นเบนนี่รอแป๊บนะเพื่อนฉันช่วยเอง เรียบร้อยแล้ว
ขอบใจมากสปุกกี้
สบายใจได้นะระวังตัวให้มากขึ้นอีกนิดนะ
สปุกกี้ดูอารมณ์ดีมากเลยนะวันนี้ ฮะ โอ้ยฮะ
อืมโอ้ยปีเตอร์ทำไมไม่เตะบอลให้ฉันล่ะ
ร้อนจนไม่อยากเล็งแล้ว จอนนี่ไปเก็บลูกบอลเถอะนะ
ไม่นายเตะมันออกไปตั้งไกล ไปเอาเองสิ
เฮ้ยฉันไม่อยากไป
ว่าไงโพสตี้ขอโทษที่มาสายนะ
ทำไมถึงช้านักล่ะรู้ไหมว่าวันนี้ฉันงานยุ่งแค่ไหน
งั้นก็รีบไปกันเลยนะ
อ้าสปุกกี้นายเล่นเร็วเกินไปแล้ว
เร็วอีกงั้นจัดไปเลยได้ตามนั้น ไงมัสตี้นายคงรอไม่นานนะแต่ฉันพร้อมจะลากนายกลับแล้ว
นายทำงานหนักมากแถมอากาศร้อนจัด
ตอนนี้รอไม่ได้แล้ว
นายลากผิดที่แล้วนั่นจมูกฉัน เดี๋ยวสปุกกี้เดี๋ยว แน่ใจแล้วว่าไม่เป็นไร
ใช่สบายมาก อย่าฝืนตัวเองนะสปุกกี้เราน่าจะเรียกรอยให้มาช่วยนะไม่ได้ฉันทำเองไหวนะ โอ้นายทำได้จริงๆ
ฉันประทับใจนะสปุกกี้
ขอบใจนะฉันทำเท่าที่ทำได้
และเรียบร้อยว้าวเหลือสติกเกอร์แค่ดวงเดียวโอ้โอ้สปุกกี้แน่ใจนะว่าไหว ฉันว่าเธอควรพักก่อนนะ
ไม่ไม่ไม่ฉันยังไหวนะใช่ไปก่อนนะ
เดี๋ยว เออเขาทำงานหนักไปแล้ว
อีกแค่อันเดียวเหลือสติกเกอร์อีกดวงเดียวฉันจะได้ล้อใหม่ ฉันไม่ไหวแล้ว
วันนี้ทุกอย่างดูยากไปหมดเลย
ฉันอยากกลับบ้านไปนอนพักมากเลย
เออนี่แย่แล้วสิเฮ้ยมีเด็กบนถนน
ฮะ
ระวัง
ไม่นะสปุกกี้
เฮ้ยนี่แย่แล้ว
เหตุฉุกเฉินเหตุฉุกเฉินสปุกกี้ตกถนนค้างที่หน้าผาทีมกู้ภัยรู้หน้าที่ดีนะ
ตกลง
สปุกกี้
ช่วยด้วยฉันไม่อยากตกลงไป
ไม่ต้องห่วงนะเรามาช่วยแล้วเอลี่ดันตัวสปุกกี้จากด้านล่างฉันกับรอยจะอยู่บนนี้ดึงเขากลับขึ้นมา
แผนดีมาก
เอ้ยเอ้ยได้แล้ว
พร้อมแล้วดึงได้เลย
โอเคดึงเขาขึ้นมา
สปุกกี้ และเรียบร้อยแล้ว
ขอบใจนะแอมเบอร์
สปุกกี้นั่นไม่ใช่เรื่องเล่นๆเลยนะ วันนี้เธอควรพักผ่อนมากกว่า ทุกครั้งที่มีคำเตือนอากาศร้อนทางที่ดีที่สุดคือให้เล่นอยู่แต่ในบ้าน อากาศร้อนเราเหงื่อออกและเสียน้ำเราจึงต้องดื่มน้ำมากๆเพื่อไม่ให้ร่างกายขาดน้ำถ้ามีอาการปวดหัวเวียนหัวหรือรู้สึกคลื่นไส้ขึ้นมาให้หาที่เย็นๆให้เร็วที่สุดเพื่อลดอุณหภูมิของร่างกายแล้วผ่านไปสักพักยังไม่ดีขึ้นอีกเรียกรถพยาบาลเธออาจเป็นลมแดดซึ่งนั่นอันตรายมากๆเลยนะ
เข้าใจแล้วฉันจะไม่ทำงานหนักเกินตัวในวันอากาศร้อนอีก
เราก็จะระวังเช่นกัน
ต้องสุขภาพของเธอเป็นสิ่งสำคัญที่สุด
ฉันรู้แต่ฉันอยากได้สติกเกอร์อันสุดท้ายมาติดจริงๆนะ
<laughs> และเธอได้แน่นอนจ้ะ นี่ไงล่ะยางรถสีรุ้ง
โอ้ฉันทำจนได้มาจริงๆเหรอ
เบนนี่โทรหาฉันและบอกว่าเธอช่วยเขาไว้ได้นะ
ถูกต้องได้แล้ว <laughs> เยี่ยมไปเลยยางรถสีรุ้งยาง
แหมสปุกกี้
<laughs>
การเล่นอย่างปลอดภัยในภูเขา
ฮึบอืม
อืม
อืมอืมจินเราทำเสร็จแล้วปักป้ายห้ามบุกรุกแล้วด้วย
ทุกอย่างดูดี
ฉันตรวจแล้วไม่มีรังผึ้งหรืองูเลย
อือฮึขอบใจนะทุกคน ที่นี้เด็กๆก็จะเล่นที่นี่อย่างปลอดภัย
จิน เราพร้อมออกหาสมบัติแล้ว
ได้เลยโอ้ เฮลี่ไม่นะนั่นง่ายเกินไป การล่าสมบัติมันสนุกที่สุดตอนที่เธอต้องออกหาสิ่งของนั้นให้เจอ
อ่ะฮะนั่นมีเหตุผล
จินพอเสร็จแล้วเราจะออกตรวจรอบๆนะ
อือฮึโอเคขอบใจอีกครั้ง
อืม อืม
อืมอร่อย
อร่อยดีดูดีจังเลย
อ่ะดูนั่นมีกระต่ายอะไรจริงเหรอ เฮ้ย เธอถูกหลอกแล้วเนี่ย อะไรปีเตอร์เอาคืนมา ไม่คืนมันอร่อยมากฉันจะกินแล้วนะเอาคืนมา
เอาล่ะพร้อมจะเล่นหาสมบัติหรือยัง
เย้เกมหาสมบัติ
แต่ขอให้อยู่ในบริเวณนี้จะได้ไม่หลงทางเข้าใจไหม
ครับ
นายคิดว่ามันอยู่ไหน
จอนนี่ทางด้านนั้นดูเด่นจังเลยหาเจอแล้ว
ฮะ
ฉันก็หาเจอ
ปีเตอร์ไม่เหลืออะไรให้เราแน่
อย่าห่วงเลยจอนนี่นายมากับฉันนะฉันเก่งเรื่องหาสมบัติ เออ ฮะโอ้ <laughs> พวกเขาชอบซ่อนมันไว้ในที่แบบนี้
หยุดปีเตอร์นั่นแค่หินก้อนใหญ่
ฮะ นั่นแปลกจังตรงนี้น่าจะใช่แล้วนะ
อ๋อ ดูนั่นฉันเจอแล้ว
ฮะ
มีอะไรในนั้นเนาะ
อืมอืมอยากจะรู้ก็มีวิธีเดียวไง ฮะ
อะไรเนี่ย
<laughs> เป็นริบบิ้นจอนนี่คนสวยจ๋า <laughs> จอนนี่ฉันขอแลกเค้กกับริบบิ้นนั่นจ้ะ
ตกลงขอบใจซินดี้
อะไรนายห้ามแลกของที่หามาได้นะ ปีเตอร์เจอบ้างไหมจ๊ะ
เขาเจอแต่หินใหญ่แค่ก้อนเดียวเองนะเขาบอกว่าตัวเขาเก่งมากแต่ตอนนี้ฉันไม่เชื่อ
รอดไป ฉันจะหาสมบัติที่ดีกว่านายมาให้ดู
เออเออ
เฮ้ยตรงนี้ก็ไม่มีเหมือนกัน พวกเขาเอาไปซ่อนไหนนะเอ้ย ฮะ โอ้ยดีมากได้เวลาแล้ว <laughs> ฉันบอกแล้วว่าเก่งเรื่องนี้ไง เออ เออเอ้ย ตรงนั้นน่าจะเป็นของดีที่ถูกซ่อนไว้แน่ๆเลย เอ้ยเอ้ย ได้แล้วเอ้ยเอ้ย โอ้ย ฮะ ใครก็ได้ช่วยด้วย
ฉันตรวจอยู่ตรงที่พักแล้วนะ
เราย้อนกลับไปดีไหม
ใครได้ยินฉันไหมช่วยด้วย
เธอได้ยินไหม นั่นปีเตอร์
เฮ้ยโอ้ไม่นะอย่าอย่าหักเด็ดขาด
ปีเตอร์
ฮะรอย เออเออ
โอเคไหม
นั่นเกือบไปแล้วปีเตอร์
ฉันขอโทษแอมเบอร์
เธอไม่ควรออกไปไกลๆขณะเล่นในบริเวณที่เป็นป่า มันอาจเป็นอันตรายมากๆถ้าอยู่ในป่าเขาที่ไม่คุ้นเคยเธออาจเจอสัตว์ป่าที่ไม่ชินกับพวกมนุษย์ และอย่าได้เก็บหรือกินของที่ขึ้นตามพื้น มันอาจมีพิษนะ มีของสวยๆน่าชมมากมายในป่าใหญ่แต่ก็หลงทางได้ง่ายๆดังนั้นให้อยู่กับผู้ใหญ่ไว้ เข้าใจไหมปีเตอร์
ได้แอมเบอร์ฉันจะระวังให้มากๆคราวหน้านะ
เที่ยวครั้งนี้สนุกมากเนาะ
ใช่
ปีเตอร์เธอหาของเจอบ้างไหมเจออยู่แล้ว แต่ฉันยังไม่ทันได้เปิดเลย มันจะเป็นอะไรนะ ทาดา อะไรเอาจริงดิ
กล่องเปล่า
โอ้ยเหนื่อยแทบตายสุดท้ายก็ไม่ได้อะไรเลย